สวัสดีครับนักเรียนป .3 ที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์วิชาศิลปะนะครับ วันนี้นักเรียนจะได้ฝึกวาดภาพมะม่วง โดยการใช้รูปเรขาคณิตง่ายๆ เช่น วงรี เส้นโค้ง สามเหลี่ยม หรือเส้นต่างๆนะครับ ในการตกแต่งภาพมะม่วงนะครับ โดยผมวุฒิชัยคำโทพลจะเป็นผู้ดำเนินการสอนวันนี้ครับ ก่อนที่เราจะวาดนะครับ เราจะไปเรียนรู้คำศัพท์ที่เราจะต้องใช้ทั้งหมดของวันนี้กันนะครับ คำศัพท์คำที่ 1คำว่า Mango มะม่วง M A N G O Mango มะม่วง คำที่สองนะครับคำว่า oval วงรี หรือรูปไข่ O V A L oval วงรี หรือรูปไข่ คำที่สามนะครับคำว่า triangle สามเหลี่ยม T R I A N G L E triangle สามเหลี่ยม ต่อไปไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันนะครับ ข้อ 1 คือนักเรียนสามารถบอกขั้นตอนการวาดภาพมะม่วงได้นะครับ ข้อ 2 นักเรียนใช้รูปเรขาคณิตในการวาดภาพมะม่วงให้ได้ 10 ภาพนะครับ ส่วนข้อ 3 นักเรียนมีจินตนาการในการตกแต่งภาพของนักเรียนให้สวยงามนะครับ ต่อไปเรามาดูคำสั่งของหัวข้อการทำงานวันนี้กันนะครับ Use ovals and triangles to draw mango 10 pictures นั่นก็คือใช้วงรีรูปไข่นะครับ และก็สามเหลี่ยมในการวาดเป็นมะม่วงนะครับ ให้ได้ 10 ภาพครับ พร้อมที่จะวาดหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะใช้วงรีนะครับ ในการวาดเป็นผลของมะม่วงนะครับ โดยให้วงรีซ้อนกัน 2 อันแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะทำ2ลูก ต่อไปนะครับให้ขีดสามเหลี่ยมตรงปลายของวงรีนะครับ เพื่อที่จะเป็นปลายของมะม่วงนะครับ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็ขีดเส้นให้ชัดเจนครับ โดยให้อีกลูกหนึ่งซ้อนกันอยู่ข้างหลังนะครับ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็ทำก้านของมะม่วงครับ แล้วก็ทำใบครับ โดยขีดเส้นแกนกลาง แล้วก็ขีดเส้นขอบออกมาโค้งออกมาสองข้างนะครับ แบบนี้ แล้วก็จบที่ปลายแหลมเหมือนเดิมครับ แล้วก็ใส่ลายของใบไม้นะครับ เราก็มาร์กตำแหน่งไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าเราจะเอามะม่วงไว้ตรงไหนนะครับทำวงรีไว้ก่อนเลย อาจจะเป็นลูกเดียว 2 ลูกหรือ 3 ลูกก็ได้ครับ แล้วแต่นักเรียนเลย เหมือนเดิมครับ เติมสามเหลี่ยมตรงปลายของวงรีนะครับ ให้มันโค้งๆนิดนึงนะครับ โค้งไปด้านใดด้านหนึ่ง เมื่อเราได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็เติมก้านเหมือนเดิมครับ เติมพวงละ1ใบ 2ใบ 3ใบก็ได้นะครับ แล้วแต่นักเรียนเลย หรือนักเรียนอาจจะเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ก็ได้นะครับ เช่นของผมผมอาจจะทำเป็นไอศครีมมะม่วงนะครับ แบบนี้ตกแต่ง แล้วแต่จินตนาการเลยครับ ต่อไปนะครับ เมื่อได้โครงสร้างเสร็จแล้วนะครับ ผมจะตัดเส้นด้วยปากกาตัดเส้นนะครับ โดยเส้นที่เราไม่เอาเราก็ไม่ต้องขีดนะครับ อย่างเช่นเส้นมะม่วงที่มันทับกันอยู่ ผมก็จะไม่ตัดเส้นตรงนั้นนะครับ ทำแบบนี้ให้ครบ10ภาพครับ เมื่อเราตัดเส้นเสร็จแล้วนะครับ ให้ใช้ยางลบลบเส้นดินสอออกนะครับ เพื่อที่เวลาเราระบายสีจะได้ไม่เลอะกับสีของที่เราระบายลงไปในกระดาษนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการระบายสีนะครับ โดยมะม่วงที่ผมเลือกใช้ผมก็จะเอาเป็นมะม่วงสุกลูกหนึ่งมะม่วงที่ยังไม่สุกอีกลูกหนึ่งนะครับ โดยผมจะระบายสีเขียวในลูกด้านล่างก่อนนะครับ เขียวอ่อนระบายเบาๆมือนะครับ ให้ทั่วทั้งภาพเลย ยังไม่ต้องกดเข้มนะครับ กดมือเบาๆไปก่อน เมื่อได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเอาสีเขียวสีเดิมนั่นแหละครับ มาระบายให้มันเข้มในบริเวณด้านล่างนะครับ หรือในบริเวณส่วนที่มันเป็นเงา โดยการกดมือให้เข้มแล้วก็ค่อยเบามือขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้เลย ต่อไปนะครับ ผมจะเพิ่มน้ำหนักโดยการใช้เขียวเข้มนะครับ มาระบายส่วนที่มันเป็นเงาแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยเบาๆมือไปเรื่อยๆครับ อาจจะตกแต่งรอยจุดของผิวมะม่วงก็ได้นะครับ ต่อไปอีกลูกหนึ่งผมจะระบายเป็นสีเหลืองนะครับ เหมือนเดิมครับ กดมือเบาๆระบายทั่วทั้งภาพเลยครับ ต่อไปนะครับใช้สีเหลืองที่เข้มกว่าสีเหลืองเดิมนิดนึงนะครับหรือถ้าใครไม่มีก็เอาสีเหลืองเดิมนั่นแหละแล้วก็กดมือให้เข้มขึ้นมานะครับ กดมือให้เข้มขึ้นในบริเวณด้านล่างนะครับแล้วก็ค่อยเบามือขึ้นไปด้านบนครับแบบนี้ เพื่อที่จะ ผมจะทำให้บริเวณด้านบนของผลมะม่วงนะครับโดนแสงแล้วก็เป็นสีสว่างนะครับ ต่อไปนะครับผมจะใช้สีเขียวเข้มนะครับมาระบายทับสีเหลืองเพื่อที่จะทำเป็นผลมะม่วงที่ ด้านปลายของ มะม่วงนะครับยังไม่สุกเต็มที่นะครับฉะนั้นผมก็จะระบายสีเขียว นิดนึงนะครับไม่ต้องกดเข้มมากครับ ต่อไปนะครับใบของมะม่วงผมจะระบายด้วยสีเขียวเข้มนะครับ กดมือให้หนักพอประมาณในด้านล่างนะครับแล้วก็ค่อยเบามือขึ้นไปด้านบนครับแบบนี้เลย ทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสองใบเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปสนใจลายของใบไม้ที่เราขีดเอาไว้นะครับระบายทับไปก่อนครับ แล้วก็ใช้สีเขียวเข้มที่เข้มกว่านะครับมาระบายในบริเวณปลายใบไม้นะครับ แล้วค่อยๆเบามือขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะครับ เหมือนกัน2ใบเลยครับ เท่านี้ภาพมะม่วงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ1ภาพ ให้นักเรียนลองทำกันดูนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมครับ ให้นักเรียนลองทำลงในสมุดศิลปะนะครับ ของป.3 เล่มสีน้ำเงินนะครับ หัวข้อมะม่วงจะอยู่ที่หน้า 19 นะครับ ให้นักเรียนวาดทั้งหมด 10 ภาพครับ แล้วก็ ถ่ายรูปส่งนะครับ หลังจากที่นักเรียนทำเสร็จแล้ว และ ก่อนที่เราจะจากกันนะครับ ผมอยากจะขอฝากให้นักเรียน ช่วยดูแลสุขภาพนะครับ โดยการอยู่บ้านไม่ออกไปสถานที่เสี่ยงนะครับ หรือถ้าหากมีเหตุจะต้องออกนอกบ้านนะครับ ให้นักเรียนสวมแมสตลอดเวลา แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์หรือสเปรย์แอลกอฮอล์ไปเพื่อล้างมือบ่อยๆนะครับ หรือไม่ก็ล้างด้วยน้ำสบู่ไปเลย เพียงแค่นี้นักเรียนก็จะลดโอกาสการติดเชื้อโควิด -19 ได้แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันอีกครั้งในสัปดาห์หน้าครับ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอจนจบครับ สวัสดีครับ